Really got no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet?
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรากำลังจะไป เที่ยว เอสโตเนียนะคะ ตอนนี้กำลัง รอนะคะรถ ที่ว่าจะเข้าขึ้นเรือใหญ่นะคะ เรือออกประมาณ9 โมงนะคะเพื่อนๆ เรือลำนี้นะคะเพื่อนๆที่ว่า จะเอารถขึ้นไปนะคะ
Rampille vain yksi auto kerrallaan.
ข้างในเรือนะ อันนี้ตุ๊กตุ๊กอยู่บนเรือแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็กำลังนั่งดื่มอันนี้กันอยู่ เดี๋ยวตุ๊กจะพาเพื่อนๆนะคะ เดินดูรอบๆเรือนะคะ ชั้นบนเขาก็จะขายพวกเครื่องดื่มนะคะเพื่อนๆแต่ตุ๊กจะไปชั้นล่างกัน ที่นี่เขาก็จะมีเกมให้เล่นนะคะเพื่อนๆสำหรับระหว่างรอเป็นเกมที่ว่าจ่ายเงินนะคะ แต่ว่าเด็กๆก็อาจจะเล่นไม่ได้ถ้าอายุ ไม่ถึง บนเรือนี้นะคะ ก็จะประมาณ3 ชั่วโมง ผู้โดยสารก็สามารถทำอะไรก็ได้ บางคนก็อาจจะนอนอาจจะพักได้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบน ไปหาอะไรกินด้วยค่ะเพื่อนๆ ชั้นนี้ก็จะมีเป็นชั้นพวก เครื่องดื่มขายอาหารเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆ จะมีกิจกรรมให้เล่นด้วย เดี๋ยวขอเดินดูก่อนว่าเราจะไปไหนกันนะคะ
Buffet restaurant bar.
อันนี้พวกเราอยู่ชั้น8นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกขายพวกสินค้าแท็กฟรี แล้วก็จะมีพวกอาหารบุฟเฟ่ด้วยนะคะ บุฟเฟ่พวกเราจะไม่ไปเพราะว่าจะไปกินที่เอสโตเนียนะคะร้านอาหารประจำที่เราไปกินบ่อยๆ
Tässä kato jotain pientä. Otetaan. Otin.
จะ มีเครื่อง
On aika iso niin.
กินเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะลงไปชั้น6ค่ะ จากชั้น8นะคะลงไปชั้น6
Sä voit sitten nyt jo katsoa. Tai
จะดูน้ำหอม ตุ๊กชอบน้ำหอมยี่ห้อนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวจะลองกลิ่นดูนะคะ ถึงเอสโตเนียแล้ว นะคะเพื่อน
Kuinka teet kesäterassi, katon.
ๆรถติดมากเลย วันนี้ ฝนตกทั้งวันเลยนะ
No ei kaikki ryssät ole paskoja.
Ei olekaan se.
ตุ๊กกำลังจะ ไปปาร์
Se pitkä siltakin yritetty sitä.
นะ
Joo, no pitkä silta mentiin. Mentiinkö? Joo.
อันนี้เชื่อนะ นี่กำลังจะไปกินข้าวนะคะเพื่อนๆ ร้านประจำที่ว่าพวกตุ๊กมากินกันบ่อยๆนะคะ ฝนตกทั้งวันเลย ปกติร้านข้างนอกจะมีคนนั่งเต็มเลยนะคะแต่ว่าฝนตกอากาศมันหนาวไง นี่นะคะ
Ne häntilee sellainen metripituinen
ได้อาหารแล้ว นะ
Kekkonen, niin.
kekko tulee siitä vierestä ja tämmöistä ääntä rupesi pitää, niin kun nousi ylös siitä ja
กินยังไงเนี่ย
läksi sinne äijä, vähän oli tulossa Tapa ensiksi ja sitten rupesi syömään.
ต้องเจาะ เป็นข้าวนะคะ อร่อย
Ei tää minua. Kyllä siinä tilalla.
อันนี้ก็จะเป็น ร้านเขานะเขาจะตกแต่งด้วยดอกไม้นะคะ พวกเรามาถึงเอสโตเนียแล้วนะคะ กำลังจะไปที่ชายหาด สามหนุ่มสามมุม ตุกมา เที่ยวบ้านพักตากอากาศเพื่อนนะคะที่เอสโตเนีย มาอยู่2 คืนกับ1 วันค่ะ ตอนมาฝนตกทั้งวันเลยนะเพื่อนๆอันนี้ก็หยุดตกแล้วแดดก็ออกลมแรงด้วยนะคะ ไม่ได้มาปีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็สร้างมาใหม่ น่าจะเป็นแบบเขตพื้นที่คนมีกระตังหน่อย ดูเพื่อนๆดู ธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะ ให้เพื่อนดูนะคะลมแรงมากเลย มีการ ตัดหญ้านะคะ ข้างหน้าได้ยินเสียงแล้วก็จะมีพวก บ้านพักตากอากาศนะคะ มาใหม่ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์ผาฟืนจะเป็นห้องนอนต่างๆ ประมาณนี้ เป็นของครอบครัวค่ะ พอดีพ่อเขาซื้อไว้ ตอนนู้นก็จะเป็นที่ปิ้งย่าง ปิ้งย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวค่ะเพื่อนๆ มานอน2 คืนนะคะ 2 คืนกับอีก1 วัน อากาศมันก็จะหนาวๆหน่อยนะเพราะลมแรงมากเลย ติดกับทะเลนะคะเพื่อนๆ ถ้ามองเห็น ข้างหน้านั่นเป็นทะเล เจ็ดแถวบ้านค่ะ ก็จะมีของมากมายนะคะ ให้เรา เลือกซื้อ อยู่ใกล้ๆบ้านพักค่ะ ก็ดูสะอาดสะอาด
Voi nyt sen aikaa varttua. Asiakkaita ihan ruuhkapäivä kuitenkaan on, niin
ซื้อเสร็จเราก็จะมานั่งกินกันตรงนี้นะคะ นะให้หนุ่มๆพาไปเที่ยวนะคะ อันนี้เป็นสถานที่ ช้อปปิ้งของนักท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆ จะมีขายเสื้อผ้า แต่คนไม่ค่อยเยอะ เนื้อผ้าก็ธรรมดา เหมือนบ้านเราเพื่อนๆ พวกรองเท้าแบบ99 199อะไรอย่างเงี้ย อันนี้พวกเรากำลังจะไปกินข้าวร้านเดิมนะคะเพื่อน ร้านเมื่อวานเนี่ยค่ะ สติฟานี่ เป็นร้านอาหารที่ว่า อร่อยนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่พวกโรงแรมนะคะ พื้นที่สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เวลา4 ทุ่มนะคะเพื่อนๆ ดูพระอาทิตย์ กำลังจะกลับฟินแลนด์กันนะคะ บ๊ายบาย เอสโตเนีย ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่กดติดตามกด Subscribe นะคะ แล้วก็รับชมคลิปตุ๊กจนจบนะคะ คลิปนี้ตุ๊กก็ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ